อาจจะไปร่ำไปเรียนไปหา เล่นเพลินนำหมู่นี่ รู้ว่าผู้หาเงินมันร้อนส่ำใดนะ สามสี่ทุ่มพ่อกับแม่ก็บ่ได้นอน สวดมนต์ต่ออีก รีดผ้าเก็บผ้าอีก แล่นไปเอาของอีกแม่นบ่ล่ะ คันเราพิจารณาไปมีรอบตัวเรามีธรรมะทั้งเบิด บริษัทญี่ปุ่นนี่ถือว่าเขาเขาสำเร็จโบนัสแต่ละปีนี่ หกเดือนไปเลย สองสามเดือนก็จ่อ ผู้ใดได้ไปอยู่บริษัทญี่ปุ่นนี่ข้อดีก็คือเขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์ เมืองไทยหยุดแต่วันอาทิตย์ก็ว่าหมานแล้ว สิ้นปีให้ไปเลยหกเดือน โอ้ยเงินเดือนก็เป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นคูณหกเข้าไปล่ะ
ครับ
แสนแปดพู้นเนาะได้รถคันหนึ่ง เขามีนโยบายแนวใดเขาจั่งสำเร็จ อยู่หน้าบริษัทเขาจะติดไปเลยย่างเข้าไปป้ายบักใหญ่เลย One for all and all for one หนึ่งเดียวเพื่อทั้งหมด พ่อกับแม่รวมเป็นหนึ่งเพื่อเราทั้งหมดในชีวิตนี่เหลือเหลืออย่างเดียวบาดเราสิเพื่อทั้งหมดพ่อแม่ได้บ่สิกลับคืนได้บ่นะ แม่นบ่ล่ะพระพุทธเจ้าผู้เดียวนี่เพื่อคนทั้งโลกเพื่อสาวกทั้งเบิดนี่ ตายจักว่าได้แสนศาสตร์เด้ตายเกิดตายเกิดตายเกิดเพื่อจะเป็นพุทธเจ้า พอตรัสรู้แล้ว สรรพสัตว์ทั้งมวลนี่ เมตตาทั้งเบิดให้ธรรมะทั้งเบิดบริษัทหนึ่งคือกันทั้งบริษัทนั้นเพื่อเรารับเราเข้าไปทำงาน บาดเราทำงานนี่เราสิเพื่อทางบริษัทได้บ่ ถ้าเราทำงานเพื่อทางบริษัททั้งหมดได้นั่นเจริญทั้งสองฝ่าย แต่ตอนนี้เข้าไปแค่หน้าที่เจ้าของ หม้องเดียวส่วนเดียวเท่านั้น ไม่ทั้งหมดเสร็จแล้วก็ก็ยุ่งแล้วไม่ยานไม่เอาอะไรแล้ว แต่ถ้าใครเข้าไปทำงานที่บริษัท เหมือนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือตัวเรา เฮ็ดเบิดเลยดูแลทั้งเบิดน้ำไฟอิหยังนี่แต่ก้าวย่างเข้าไปหม้องใดบ่สะอาดเบิ่งช่วยกัน ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นแล้ว เจริญทั้งเบิดบ่ว่าหน่วยงานใดครอบครัวใด วัดนี่คือกัน อาจารย์ผู้เดียวนี่เพื่อพี่น้องทั้งเบิดพุทธบริษัททั้งที เอาเหือแฮงแลกมาสิบกว่าปีจักสิตายสิหยังเขาก็ว่าขายยาบ้าน จากที่บ่มีหยังแล้วถ้าทุกคนมานี่เฮ็ดเพื่ออาจารย์เฮ็ดเพื่อพระพุทธเจ้า เจริญทุกหม้อง ให้เอาสโลแกนนี่ไปใช้ บริษัทญี่ปุ่นเจริญเพราะเขาใส่สโลแกนทั้งบริษัทนี่เพื่อคุณคนเดียวเลยนะให้ไปเลยหกเดือนโบนัสแล้วคุณทำเพื่อบริษัททั้งหมดได้ไหมบ่แม่นแต่หน้าที่เด้ ไฟรั่วหม้องหั้นหม้องนี้ไปหั้นอันใดบ่ดีบ่งามของอิหยังบ่เก็บทั้งเบิดนั่นเขาสิเป็นเจ้าของแล้วก็เบิ่งช่วยกัน ฉะนั้นเลิกงานปุ๊บทุกคนสิสอดส่องสายตารอบห้องทำงานตัวเอง ย่างกายไปห้องน้ำเห็นน้ำรั่วไฟรั่วหยังเขาเบิ่งช่วยกันเบิด บริษัทญี่ปุ่นก็ได้เจริญ แค่ห้ามื้อก็พอทำงานเสาร์อาทิตย์นี่ปิดหยุดไปเลย แต่พี่ไทยบ่จั่งซั้นบัดพี่ไทยบาด หลอยเฮ็ดหลอยนอน นอนต่างลี้ขี้ต่างเซาเมื่อยขอโทษ เอาแค่หน้าที่เจ้าของโยนให้หมู่ มันไม่ทั้งหมดเลย หนึ่งเดียวเนี่ย ทั้งหมดในอบต.เทศบาลเทศบาลทั้งหมดเพื่อเรานี่เจริญนี่หลักการง่ายๆเองเลยนี่แต่คนเราเห็นแก่ตัวกลัวเสียเปรียบหน้าที่ตัวเองยังทำไม่สำเร็จโยนให้เพื่อน เขาซ้ายไปซ้ายอย่างเงี้ยบ่มีทางเจริญแต่ถ้าเราทำเพื่อองค์กรเท่าไหร่ รับรององค์กรก็จะตอบแทนคุณ ดีทั้งสองฝ่ายกำไรอื้อซ่าเลยบริษัทนี้ขยายต่อไปได้อีกลูกหลานมาเข้างานได้อีก นี่แค่นี้เองหลักการยังไง เพียงแค่ว่าไม่เห็นแก่ตัวไม่กลัวเสียเปรียบเสียสละ ทำมากกว่าที่เราทำได้ เอาไปใส่ได้เลยหลักการนี้ทุกหน่วยงานไม่ว่าทางโลกทางธรรมสำเร็จทั้งหมด องค์พระศาสดาพระองค์เดียว ทำเพื่อสาวกทั้งหมดทั้งมวลเลยเพื่อเราทั้งหมดด้วยไม่รู้จักด้วย ยอมตายเพื่อคนอื่นสี่อสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัป นับเป็นชาติไม่ได้เป็นล้านล้านชาติ เพื่อตรัสรู้ธรรมและนำมาบอกโดยไม่มีเงื่อนไข เป็นอรหันต์เป็นสาวกมากมายโยมเอาไปปฏิบัติเกิดร่ำเกิดรวยไปสวรรค์อีกต่างหาก พระพุทธองค์ไม่มีเงื่อนไขไม่มีเอาสิ่งใดแลกเปลี่ยนมีแต่ให้กับให้ ดังนั้นย้อนมาที่ตัวเรา พ่อแม่ทำเพื่อเราทั้งหมดองค์ประกอบเพอร์เฟกต์หมดแล้วเหลืออย่างเดียว เราตั้งใจเรียนตั้งใจทำหน้าที่ และในความตั้งใจก็ต้องมีบุญหนุนด้วย กุศลใหญ่คือการปฏิบัติธรรม ลำพังใส่บาตรทำบุญสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นบุญ แต่สิบบุญร้อยบุญยังไม่เท่ากุศลหนึ่งครั้งคือการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิการถือศีลแปด หนึ่งวันหนึ่งคืนก็ ประมาณเท่ากับศีลห้าร้อยปีนั่นแหละนับกันเป็นคนละขั้นเลยนะ ศีลแปด หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่ากับศีลห้าตั้งหลายร้อยปีศีลสิบหนึ่งวันสามเณรบวชในวันนั้นก็ยิ่งกว่าศีลแปด ตั้งหลายปีพระภิกษุก้าวขาออกจากโบสถ์ในวันนั้นก็ยิ่งกว่าสามเณรบวชตั้งหลายปีมันคนละขั้นการสร้างกุศลใหญ่ในพุทธศาสนาจะนับตามขั้นของศีลการให้ทานก็เหมือนกัน อย่างที่อาจารย์ได้บอกให้กับสัตว์เดรัจฉานมดตัวแดงแมงตัวน้อย สิบเท่าร้อยเท่าใช่ไหม ให้คน ถึงจะบ้าใบ้เสียจริตก็ขึ้นเป็นทวีคูณนั่นนี่อัพขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า คนที่มีศีลห้าก็บวกขึ้นไปอีกศีลแปดบวกขึ้นไปอีก ตรงกันข้ามถ้าเราไปล่วงเกินแต่เนี่ย ไปล่วงเกินบุคคลที่มี ศีลห้าร้อยครั้ง ก็ไม่เท่ากับไปบุคคลที่ไปล่วงเกินศีลแปดครั้งเดียวมันก็จะอัพขึ้นอัพขึ้นกรรมอ่ะนะ บุญก็อัพขึ้นอัพขึ้นนั่นแหละศีลห้าพึงสำรวมในขอบเขตแห่งตนคือศีลห้าอย่าล่วงเกินศีลแปด บุคคลผู้มีศีลแปดพึงสำรวมศีลแห่งตนปฏิบัติแห่งตนอย่าล่วงเกินศีลสิบ แม้แต่ระบบความคิดแห่งตนสายตาที่มองเป็นตาสร้างแค่นี้หรือว่าไร ศีลสิบสามเณรพึงสำรวมด้วยศีลสิบ เหล่ากอแห่งสมณะอย่าล่วงเกินศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแม้แต่กิริยาแห่งความคิด จะกล่าวไปกับคำพูดหรือการกระทำเมื่อมีการล่วงเกินที่ไม่ถูกไม่ควรแล้วจะทำอะไรไม่ขึ้น มันจะไหม้ตัวเอง เป็นลูกเป็นเต้าก็สำรวจแห่งตนอย่าไปล่วงเกินพ่อแม่ โอ้ยทุกวันนี้ ด่าพ่อได้เห็นแล้วสลดสังเวชใจมันไปต่อไม่ได้เพราะอะไรเพราะเดชแห่งศีลถ้ามาไหม้แล้ว ยิ่งกว่าไฟไหม้ป่า เดชแห่งพ่อแห่งแม่ถ้าไหม้ลูกแล้วยิ่งกว่าไฟไหม้ป่าสิ่งอื่นใด ดังนั้นพ่อแม่จึงให้พรแก่ลูก เปรียบเสมือน ไฟไหม้ป่าที่ว่า ร้อนแรงเป็นเถ้าถ่านทั้งหมด ทีนี้พอไฟดับผ่านไปฝนตกมา หญ้าก็งอกขึ้นต้นไม้งอกขึ้นใช่ไหม งามป่านั้นเขียวงามกว่าเดิม แต่ถ้าบุคคลใดโดนเดชแห่งศีลแห่งธรรมไหม้แล้วจะไม่มีความงอกงามเหมือนป่า จะทำมาค้าไม่ขึ้นจะดรอปอยู่งั้นแหละ ยาวนานหลายร้อยหลายพันปี ตรงกันข้ามถ้าบูชาบุคคลผู้มีศีลบูชาคุณพ่อคุณแม่ แม้แต่จิตระลึกถึงสมณานัสนัง ระลึกถึง น้อมด้วยจิตด้วยใจ ก็จะเจริญอย่างหาที่สุดไม่ได้จะเป็นทวีคูณทีนี้ นัยยะแห่งนี้มันเป็น มันเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนเราเฟี้ยงลูกบอลเข้าไปที่กำแพง เฟี้ยงเบาๆปุ๊บมันก็กระเด้งมาเบาๆตามแรง ใช่ไหมแต่ถ้าออกแรงเต็มร้อยมันก็จะมาเต็มร้อย อันนี้คือกฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกันตัวเราเป็นคนกระทำ กฎนี้เป็นธรรมชาติที่ ที่ตายตัวแล้วก็ไม่คดโกงผู้ใดเอาคนนี้เฟี้ยงร้อยให้มาห้าสิบ ไม่ใช่ จากคนดีคนไม่ดีจะถ้าออกแรงไปเต็มร้อยก็สะท้อนกลับมาร้อย อันนี้กฎธรรมชาติ การกระทำของเราก็เช่นเดียวกันทำดีเต็มร้อยเจตนาแรงกล้า ผลก็เกิดกับเราเต็มร้อยในส่วนที่ดีใครกำหนดใครกระทำตัวเรา บุคคลอื่นเป็นเพียงกระจกสะท้อน ตามขั้นของศีลตามขั้นของคุณอริยคุณ ก็ว่ากันไป นั้นตัวเราคือผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อมีองค์ประกอบที่ดีเพอร์เฟกต์แล้ว เหลืออย่างเดียวคือตั้งใจเดินด้วยดีด้วยความเพียร ในทางโลกแล้วก็กุศลในทางธรรมสร้างหมุนแปลงหมุนแปลงในจำนวนคนที่จบปริญญาตรีโทเอก มีเป็นหมื่นเป็นแสนในประเทศไทยแต่บุคคลที่จะสำเร็จไม่ได้มี ถึงหมื่นถึงแสนนะบุคคลเหล่านั้นมีความรู้ทางโลกก็ต้องมีกุศลทางธรรมมีบุญหนุนมีความดีเกื้อกูลอาจจะสำเร็จหน้าที่สูงส่งแต่ถ้าความดีไม่มี ก็ต้องหล่นลงมาดรอปลงมาด้วยบาปกรรมที่เขาทำ แล้วถ้าเมื่อตกต่ำแล้วก็ยาวเลยทีนี้ ดังนั้น โอกาส เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา อาการครบสามสิบสองอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีศีลมีธรรมองค์ประกอบทุกอย่างดีหมดเลย ทั้งมวลเพื่อเราคนเดียวแหละ ครูบาอาจารย์องค์ประกอบ ก็เหลือแค่หนึ่งเดียว เหลือแค่วันจะฟอหรือเปล่า อันนี้หลักวิทยาศาสตร์นะ ง่ายๆใช่ไหม ตรองตามได้ใช่ไหม ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เลือก ปฏิบัติเลือกกระทำกรรมของการกระทำ ทำดีก็เป็นซุปเปอร์ทวีคูณ เจตนาแรงกล้ามีศีลสวดมนต์ปฏิบัติ ตรงกันข้ามถ้าทำไม่ดีก็ดิ่งลงลึกเหมือนกัน